ละครชีวิตรัก นางฟ้าผิดคิวตอนที่สอง ปลายฟ้าได้เงินค่าทิปมาหลายพันบาท เธอตั้งใจจะเก็บไว้สำหรับค่าหน่วยกิต แต่หวานตาก็มายึดเอาไปจนหมด เอามานะนางฟ้า อะไรกันคะพี่หวาน เงินเนี่ยเป็นเงินของฟ้านะคะ เงินของแกที่ไหนกันฮะ นี่มันร้านของฉันนะ เป็นผับของแม่ฉัน เงินนี่ก็ต้องเป็นของฉันสิ แต่แม่บอกว่าถ้าเกิดฟ้ามาร้องเพลงแล้วก็ได้ทิป เงินส่วนของทิปจะเป็นของฟ้า คืนให้ฟ้าเถอะนะคะพี่หวาน ฟ้าจะเอาไปจ่ายค่าเทอม เน่แม่บอก แต่ฉันไม่ได้บอก ร้านเนี้ยฉันหุ้นกับแม่ ฉันก็เป็นเจ้าของคนหนึ่ง แม่ให้แกก็ช่าง แต่ฉันไม่ให้ เอามาเลย พี่หวาน ฟ้าจะเอาไปจ่ายค่าหน่วยกิตนะคะ แกยังสอบไม่ติด แกจะเอาค่าหน่วยกิตไปทำไมฮะ เฮ้ย เอาไว้ไอ้แกสอบติดเมื่อไหร่ค่อยมาขอจากฉันคืนแล้วกัน หรือไม่แกก็หาเอาทิปหน้า เสน่ห์แรงไม่ใช่เหรอ หนุ่มๆมองตาเป็นมัน แกก็ไปเอาเลยไป พี่หวาน ทำไมถึงได้เกลียดฟ้านัก เพราะว่าแกแย่งเสี่ยพิชาญไปจากฉันนะสิ ฟ้าไม่เคยยุ่งกับเขานะคะ พูดคุยกันสักคำก็ยังไม่เคย แกไม่เคย แต่เสี่ยเขาคิดจำไว้นะ อะไรที่เป็นของของฉัน ฉันไม่ให้ใคร โดยเฉพาะน้องนอกไส้อย่างแก ปลายฟ้านอกจากจะโดนยึดเงินแล้ว ยังโดนทำร้ายร่างกายจนหน้าตาบวมช้ำไปหมด เรื่องนี้ทำให้ยวนใจแม่ของหวานตาโมโหหนัก นางหวาน แกไปทำร้ายนางฟ้ามันทำไมฮะ ทำไมล่ะแม่ ตบนิดตบหน่อยแค่นี้ไม่ได้หรอ นี่แม่ห่วงมันขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ฉันไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วงอะไรมัน แต่หน้ามันช้ำแบบนี้มันจะขึ้นไปร้องเพลงให้ใครดูได้ฮะ โอ๊ย ฉันร้องแทนก็ได้นะแม่ จะอะไรกันนักกันหนากับอีแค่ร้องเพลง ฉันก็ร้องของฉันมาตั้งหลายปีแล้ว ไม่มีนางฟ้า ฉันก็พาร้านอยู่ได้ แต่แขกเบื่อแกแล้ว ก็เพราะว่าแกร้องมาหลายปีแล้วนะสิ แขกเขาถึงได้เบื่อ ตอนนี้เขาก็อยากจะดูนางฟ้าของสดๆใหม่ๆสิงๆ แม่ นี่แม่ว่าฉันแก่เหรอ หาว่าฉันเป็นของเก่าของแก่ แม่นะแม่ ฉันเป็นลูกแม่นะ ก็มันจริงนี่ แกต้องยอมรับความจริง ว่าแกน่ะร้องเพลงตรงนี้มาหลายปีแล้ว เพลงก็เพลงเดิมๆ เสียงก็เสียงเดิมๆ แขกมันก็เบื่อ ห้ามทำอะไรนางฟ้าอีกนะเข้าใจไหม แม่นะแม่ เห็นมันดีกว่าฉัน หวานตาเจ็บใจ แม่ก็เห็นปลายฟ้าดีกว่าเธอ เสียพี่ชานก็เห็นปลายฟ้าดีกว่าเธอ เธอจึงโมโหหนักไปกินเหล้าแก้กลุ้ม เอามา เอามาให้หมดเลย มีอะไรก็ขนมาให้หมด มีตังค์จ่ายเว้ย ดื่มอะไรกันขนาดนั้นเหรอคุณ ฉันอกหัก อกหักก็ต้องกินเหล้า มันเป็นธรรมเนียมฝรั่งอย่างคุณคงไม่รู้หรอก โห คนสวยๆอย่างคุณเนี่ย อกหักเป็นด้วยเหรอ ผมนึกว่าจะมีแต่หักอกใครซะอีก ก็คนสวยๆอย่างฉันนี่แหละ ที่โดนเด็กเมื่อวันซืนเนี่ย มันแย่งผัวไป น่าโมโหจริงๆเลย หมายถึงใครเหรอ ก็หมายถึงนางคนที่ร้องเพลง ชุดดำอยู่นั่นไง เขาก็สวยนะ ถึงว่าล่ะ แย่งแฟนของคุณไปได้ นี่คุณก็คงจะรักจะหลงมันอีกคนละสินะ ไม่รู้นางฟ้ามันมีดีอะไร ผู้ชายที่ไหนเห็นก็เป็นตาลุกวาว ก็น่าหลงอยู่ไม่ใช่เหรอ สวยๆอ้อๆหน้าตาดูเด็กมากเลย ผมเห็นผมก็ยังรู้สึกว่าอยากจะเข้าใกล้เลยนะเนี่ย โอ๊ย คุณก็คงเหมือนผู้ชายคนอื่นๆ ที่ไม่รู้ทัน ว่านางเนี่ยมันแรด ชื่ออะไรเหรอคุณน่ะ แพทริก แพทริกแกรนเดล ฉันชื่อหวานตา ออกไปกับฉันไหม ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว เบื่อ หมายถึงอะไร คุณจะชวนผมออกไปข้างนอก หมายถึงไปไหนเหรอ จะไปไหนก็ได้ อย่างงั้นเหรอ ใช่ คุณจะพาฉันไปไหนก็ได้ ฉันไปหมด ฉันเบื่อ ไม่อยากอยู่ตรงนี้ ชายหนุ่มมองอย่างชั่งใจ แต่ด้วยความเหงาแล้วก็ไม่มีใครในตอนนี้ เขาจึงตกลงจะออกไปกับเธอ หวานตากับแพทริกมีอะไรกัน โดยที่เธอไม่รู้ว่าเขาคือมหาเศรษฐี ติดอันดับของโลก พอเธอตื่นขึ้นมา เขาก็บอกว่าจะซื้อรถให้เธอ อะไรนะ คุณจะซื้อรถให้ฉันเหรอ ใช่ ตอบแทนที่คุณให้ความสุขผมเมื่อคืน นี่คุณรวยขนาดซื้อรถให้ฉันทั้งที่นอนด้วยกันแค่ครั้งเดียวน่ะเหรอ ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก ผมก็แค่อยากตอบแทนแล้วก็อยากปลอบใจคุณ เห็นว่าคุณร้องไห้เสียใจหนักที่อกหักเนี่ย ผมก็ได้แต่หวังว่ารถที่ผมซื้อให้ จะช่วยทำให้คุณอารมณ์ดีขึ้นมาได้บ้าง แต่รถมันราคาหลายแสนเลยนะ เรามีอะไรกันแค่ครั้งเดียว คุณจะตอบแทนฉันขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่หลายแสน หลายล้านต่างหาก ฮะ หลายล้าน ผมซื้อคันละหลายล้านให้คุณ ไม่ใช่หลายแสน นี่คุณพูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย คุณให้ฉัน ให้ฉันจริงๆนะเหรอ หวานตาตกใจวิ่งออกไปนอกห้อง ทันทีที่เห็นรถ หวานตาก็กรีดลั่น และตั้งใจไว้ว่าจะไม่ปล่อยผู้ชายคนนี้ไปเด็ดขาด หุย รถสวยมากเลยอะ นี่ นี่ให้ฉันจริงๆเหรอ ก็ให้คุณนะสิ หุย ขอบคุณมากเลยนะแพทริก แบบนี้ฉันรักตายเลยอะ ผมอยากให้คุณอารมณ์ดี ฉันอารมณ์ดีมาก อารมณ์ดีมากที่สุดเลยตอนเนี้ย หวานตารู้สึกดีใจมาก เธอกลับบ้านผิวปากอย่างอารมณ์ดี ไปไหนมานางหวาน ไปเที่ยวมาน่ะแม่ นี่แกไปอยู่กับเสี่ยมาเหรอ โอ๊ย ไอ้แก่นั่นฉันไม่สนใจแล้วล่ะแม่ ไม่เอา ถึงมันจะมาคุกเข่าอ้อนวอนต่อหน้าฉันฉันก็ไม่เอามันละ นี่หมายความว่าแกเลิกชอบเสี่ยแล้วอย่างนั้นเหรอ ใช่ แล้วแกไปเจอใคร ดีหรือไม่ดี แต่เดาว่าคงดี ดูแกอารมณ์ดีเป็นพิเศษ ใช่สิแม่ ฉันเจอผู้ชายในฝันแล้ว หล่อ รวย สายเปย์ ฉันไม่มีวันปล่อยเขาไปให้ใครหรอก ระวังเจอฝรั่งขี้นกก็แล้วกันนะแกดูให้ดีๆ ไม่ใช่ว่าคิดว่าเป็นฝรั่งก็จะคว้าเอามา ขี้นกอะไรล่ะแม่ แม่เห็นรถที่จอดไว้หน้าบ้านไหม เขาให้ฉันทั้งที่นอนด้วยกันแค่ครั้งเดียว แม่ดูสิ ไหน ยวนตารีบไปดู พอเห็นรถและยี่ห้อของรถก็ตกใจมาก อุ๊ย แกนอนกับเขาครั้งเดียวเขาให้รถราคาหลายล้านกับแกเลยเหรอ แน่นอนสิแม่ ลีลาของนางหวานตาเด็ดซะอย่าง อุ๊ย งั้นพาเข้ามาให้แม่ดูเลย แม่จะช่วยดู ได้สิแม่ ฉันจะพยายามชวน แต่แม่ต้องเอานางฟ้าไปซ่อนนะ ทำไมต้องให้เอามันไปซ่อน ฉันไม่อยากเสี่ยง ขนาดเสี่ยพี่ชาญน่ะยังชอบมัน แล้วแม่คิดว่าแพทริกเขาจะไม่สนมันเหรอ เมื่อคืนเนี่ย ตอนที่เขาเห็นมันร้องเพลง เขายังมองตาเป็นมันเลย โอเค โอเค แม่จะจัดการเอานางฟ้าไปซ่อนให้ ก็จบกันแล้วนะคะ ตอนที่สองของนางฟ้าผิดคิวค่ะ ปลายฟ้าจะมาคิวไหน ในเมื่อแพทริกก็มีอะไรกับหวานตาแล้วอย่างนี้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ